สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราก็มาต่อกับเกม Itigokuruiza กันต่อนะคะ คราวก่อนได้เล่นไปถึงแค่แบบช่วงย้อนก็ค่ะ <laughs> คราวก่อนได้เล่นถึงแค่ช่วงย้อนดูว่าทำไมเรนถึงได้มาอยู่ในที่แห่งนั้นได้ ตอนนี้ก็ยังงงอยู่ว่าไอ้ที่นี่เนี่ยเขาคัดคนเข้ามาแบบยังไงกันแน่ และผงที่เขาใส่ในแก้วเหล้าของเรนเนี่ยมันคืออะไรสกัดมาจากไหนทำไมถึงได้แบบไอหมอนี่กินแล้วมันไม่ตายเว้ยอะไรแบบนี้รอดไม่ได้ เอาไปเลย คือยังไงอ่ะเขาให้เอาอะไรกินกันแน่ เมื่อประตูของห้องขังได้ปิดไป เสียงตะโกนก็เงียบลง ทาคุมิ ครับ คุณพ่อ เพราะว่าลูกน่ะไม่สามารถเป็นบุตรแห่งพระเจ้าได้อีกแล้ว การถวายเครื่องบูชาครั้งแรกนี้ อย่าไปเผลอฆ่ามันเด็ดขาดเชียวนะเอ๊ะ ผู้เป็นพ่อนั้นไม่เคยหยุดยิ้มเลยแม้แต่ครั้งเดียว เขามักจะมีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าเสมอ ทั้งน้ำเสียงที่อ่อนนุ่มในตอนที่คุยกับลูกของตัวเอง แต่ว่าดวงตานั้นกลับไม่เคยยิ้มด้วยเลย ถ้าเกิดว่ามันตายขึ้นมา คงเข้าใจนะ ครับ คุณพ่อ หลังจากที่เขาได้ตอบไป คุณพ่อก็ได้หันหลังและเดินจากไปพร้อมใบหน้าที่พึงพอใจ เมื่อเห็นแผ่นหลังของเขา คิ้วของทาคุมิก็ขมวดเข้าหากัน มือของเขาจับแขนของเขาเอาไว้แน่นขึ้น ทาคุมิคุงฟังอยู่หรือเปล่า ฟังอยู่สิ มีอะไรเหรอ เอาไม่ได้ฟังนี่นาโธ่คือว่านะ อีกเดี๋ยวก็จะวันเกิดของคุณพ่อแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นคิดว่าฉันจะให้อะไรดีล่ะ เนี่ยตรงนี้ก็ยังขึ้นนะซึเมะทาคุมิ เอ๊ะ นั่นสินะ ถ้าเป็นผ้าเช็ดหน้าหรือเนคไทล่ะเป็นยังไง น่าจะเป็นของที่ได้ใช้บ่อยๆนี่จริงไหมล่ะ กับอันสีแดง อันสีแดงเขาบอกว่าดีจังเลยนะ ที่สนิทกับคุณพ่อนะคงจะไม่เคยโดนคุณพ่อทุบตีเลยสินะ อันนั้นน่ะเมื่อปีที่แล้วให้ไปแล้วล่ะเนคไทอะนะ เพราะงั้นฉันก็เลยคิดมากอยู่นี่ไง โถนี่ไม่ได้ฟังเลยนี่นะ ขอโทษด้วยนะ ไม่รู้เลยว่าคุณพ่อของทาคุมิคุงน่ะเป็นคนแบบนั้นคงจะเจ็บปวดมากเลยสินะ ขอโทษนะทำไมมันถึงมีสีแดงกับขาวปนกันแถมพูดเหมือนสื่อสารกันรู้เรื่อง เหมือนพูดโต้ตอบกันจริงๆด้วย ตอนแรกก็นึกว่าสีแดงนั่นแบบเป็นแค่ความในใจของทาคุมิ แต่อีกฝ่ายนึงก็เหมือนตอบให้ เอ๊ะ หรือว่ามันเป็นแค่ทาคุมิคิดไปเองอยู่คนเดียว ขอโทษนะขอโทษ นั่นสินะ ถ้าอย่างนั้น ตัวหนีบเน็กไทล่ะ เป็นยังไง จะได้ใส่คู่กันกับเน็กไทที่เธอให้ไปเมื่อปีที่แล้วไง จริงไหม ขอดูล็อกหน่อยดิ ล็อกแดงๆ เอ๊ะ เอ้า ในล็อกไม่มีคำแดงๆอ่ะ โอ้โห ดูยากจริงๆ โอ้ย ตัวอะไรเอ่ยมันบังอ่ะ แต่เห็นบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ทางนี้ต้องการอยู่แล้ว น่ารำคาญจริงๆ ทำไมยังต้องมาขอคำแนะนำอะไรงี่เง่าไร้สาระแบบนี้กับผมด้วย ไม่เข้าใจเหรอว่าทำแบบนั้นน่ะมันทำให้ผมยิ่งรู้สึกแย่นะ น่าสินะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีนะ จะเอาดีไซน์แบบไหนดีนะ ความรู้สึกของนาคุมิคุงน่ะ เข้าใจดีนะ ถ้าเกิดว่าได้ยินคนอื่นเขาพูดเรื่องที่มีความสุขกัน แล้วพอเอามาเปรียบเทียบกับตัวเองมันก็คงจะเจ็บปวดเหมือนกันนั่นแหละนะ ถ้าเกิดว่าจะให้แมทช์กันกับผีเสื้อแล้วเราก็นะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นที่ติดรูปดอกไม้นั่นแหละ เฮ้ เยี่ยมไปเลยอะ สมแล้วที่เป็นนักเรียนดีเด่น มีแต่ไอเดียดีๆทั้งนั้นเลย ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ทาคุมิคุงเนี่ยรอบรู้ไปหมดทุกเรื่องเลยนะ ไม่ใช่แค่เรื่องเรียนเท่านั้น นี่ปกติอ่านหนังสือยังไงหรอ หลังเลิกเรียนน่ะก็มักจะกลับบ้านตลอดเลยใช่ไหมะ ติวอะไรเพิ่มอย่างนั้นหรือเปล่า เป็นความลับนะครับ เอาล่ะ ผมคงต้องกลับบ้านแล้วล่ะ ใช้เวลานั่งรถไฟกับรถบัส กลับจากโรงเรียนไปถึงบ้านประมาณ1 ชั่วโมงครึ่ง ในระหว่างนั้นผมก็อ่านหนังสือแล้วก็ไกด์บุ๊กต่างๆ ผมน่ะไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้สมาร์ทโฟน ผมน่ะไม่ได้อ่านพวกหนังสือเรื่องเล่าหรือนิทานอะไรตั้งแต่ที่ผมยังเด็ก เพราะถูกสั่งสอนมาว่าการอ่านหนังสือแบบนั้นมันมีแต่จะทำให้ผมโง่ลง ในตอนที่อ่านหนังสือนั้นคำพูดไร้สาระก็ผุดขึ้นมาในใจของผม หนวกหู ถ้าไม่เข้าใจว่าผมรู้สึกยังไงกับที่พวกเธอพูด ก็ไม่ต้องมาพูดคุยกัน เป็นคนประเภทที่แย่ที่สุดเลย ไม่คิดถึงหัวอกความรู้สึกของคนอื่นเขา เข้าใจใช่ไหมล่ะ เข้าใจไม่ใช่เหรอ ว่าผมต้องผ่านอะไรมามั่งน่ะ พอจะนึกภาพออกไหมล่ะ คำพูดพวกนั้นถาโถมเข้ามาในใจของผมจนหยุดไม่ได้ ในหัวใจของผมมันมักจะรู้สึกเหมือนรุ่มร้อนด้วยไฟที่ปะทุอยู่ในอก ความรู้สึกอารมณ์โกรธที่ปะทุขึ้นมาไม่มีทางมอดดับ แต่เมื่อได้จุดขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้ว มันก็จะค่อยๆเดือดขึ้นเรื่อยๆ ผมไม่สามารถแตะต้องความเดือดดาลนี้ได้ แต่ก็ไม่สามารถทำให้มันดับลงได้เช่นกัน เมื่อลงจากรถบัส วิวตรงหน้าของผมก็คือบ้าน กลับมาแล้วครับ คุณพ่อ คุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ของผม พวกท่านยืนยิ้มรออยู่ที่ทางเข้าบ้าน ยูเหรอนัสึเมะยู ยินดีต้อนรับกลับนะจ๊ะ ทาคุมิ อ้าว อ้าว มานี่สิจ๊ะ คุณแม่ไม่ได้พูดอะไร ส่วนคุณพ่อของทาคุมิ ได้คว้าที่คอเสื้อของเขา และลากไปในห้องสไตล์ญี่ปุ่น ทาคุมิถูกบังคับให้นั่งตัวตรง และคุณพ่อของเขายังคงยืนยิ้ม พร้อมกับหยิบไม้ในมือ เดี๋ยวนะ ยูนี่เป็นพ่อเหรอ เอาใหม่ละกันนะ ตรงนี้ก็ได้ ผลลัพธ์จากการฝึกของพ่อเมื่อวันก่อนออกมาแล้วนะ และผลลัพธ์แบบนี้นี่มันคืออะไร ทำได้ดีมากเลยนะ สมกับเป็นลูกชายของฉัน ถ้าเป็นลูกแล้วก็จะต้องสามารถเป็นบุตรแห่งพระเจ้าในอีกครั้งแน่ เอายังไงกันแน่เนี่ย พ่อของทาคุมิได้โยนบางอย่างที่เหมือนกับคริสตัลไปที่ทาคุมิ แต่ละอันนั้นมีขนาดเท่ากับลูกปัดเม็ดเล็กๆ และเมื่อมันโดนกระทบกับทาคุมิ มันก็แตกออกเป็นชิ้นๆ นี่ยังกล้าเรียกตัวเองว่าเป็นสมาชิกของตระกูลนัตสึเมะอยู่อีกเหรอ ทำได้ดีมากเลยนะ ทาคุมิ ลูกคือความภาคภูมิใจของตระกูลนัตสึเมะ ต้องขออภัยด้วยครับ แต่ว่าไม่ต้องมีข้อแก้ตัวทั้งนั้น พ่อของทาคุมิได้หยิบไม้ขึ้นมาอีกครั้ง นี่เป็นการลงโทษ ในขณะที่นั่งท่าเซสะนั้น จะต้องประกบมือและท่องพระสูตรระลึกถึงพระพุทธองค์ ส่วนพ่อของทาคุมิจะคอยเอาไม้ตีเขา นั่งท่าเซสะก็คือการนั่งเหมือนกับตอนที่เราจะสวดมนต์ไหว้พระนั่นแหละค่ะ นั่งแบบนั้นแหละ หรือไม่ก็ตอนที่เขาทำพิธีชงชา มันก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะ นับตั้งแต่ที่ลูกสูญเสียพลังของตัวเองไป พ่อนะคอยเฝ้าตามหาเทพองค์ต่อไปอยู่เสมอ ต่อให้จะต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกได้พลังกลับคืนมาแล้วก็ เรื่องนั้นก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป ลูกต้องบำเพ็ญเพียรให้มากกว่านี้ สวดมนต์ด้วยหัวใจให้มากกว่านี้ด้วย ถ้าเกิดว่าเขาหยุดท่องสวดมนต์ไปแล้วก็ คุณพ่อของเขาจะทุบตีอย่างหนัก ทาคุมิจึงได้แต่ต้องสวดมนต์ต่อไป ยังไม่หยุด และถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตั้งใจก็ตาม พอเหลือบมองไปดูที่ทางเข้า แม่ของเขาก็คอยแอบดูอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น ในตอนที่เขาถูกลงโทษนั้น แม่ของทาคุมิไม่เคยมาห้ามอะไรเลย เขาก็รู้ถึงเหตุผลนั้นดี เพราะว่าถ้าเกิดว่าพยายามที่จะหยุดยั้งแล้วก็ สิ่งที่รอคอยอยู่ก็คือความรุนแรงที่จะต้องโดนไปด้วย พอหลับตาให้สนิท ภาพที่ชัดเจนผุดขึ้นมาในใจของผม คือช่วงเวลาที่ผมได้รับการบูชาให้เป็นบุตรแห่งพระเจ้า สิ่งที่ผมต้องคอยทำอยู่ตลอดเวลานั้นก็คือ การแบ่งปันเลือดของตัวเอง และทุกคนก็จะคุกเข่าด้วยความเปรมปรียินดี ทุกสิ่งที่ผมทำได้ คือการตอบรับความยินดี ถ้าทำแบบนั้น ทั้งคุณพ่อและคุณแม่ ก็จะรักผม แต่ว่าเป็นยังไงล่ะ พอสูญเสียพลังไป พวกเขากลับหันหลังให้ ทาคุมิ นั่งท่าเซซาให้มันดีๆ เอาไหม เริ่มไหม โอ้ต้องตีด้วยเหรอ แต่ว่าก็มักจะเห็นในอนิเมะญี่ปุ่นบ่อยๆเหมือนกันนะแบบที่ฝึกบำเพ็ญตนอะไรในวัดอะแล้วนั่งยุกยิกนี่โดนฟาด หรือแอบสับประงกก็โดนฟาด คุณพ่อของเขาได้เงื้อไม้ขึ้นมา ส่วนคุณแม่ได้แต่เฝ้ามอง คอของเขามันเจ็บไปหมด มันเจ็บเหลือเกิน เขารู้สึกอยากจะร้องไห้ออกมา แต่รู้ดีว่าถ้าร้องไห้ไปแล้วก็ สิ่งที่รออยู่ก็มีแต่ความเจ็บปวดที่มากกว่านั้น ทาคุมิก็เลยต้องท่องบทสวดมนต์ให้ดังยิ่งกว่าเดิม ในทุกๆวันมันก็เป็นแบบนี้แหละ ผมรู้มานานแล้วว่าพวกเขาแค่ใช้ผมเป็นเครื่องระบายความโกรธเกรี้ยวของตัวเอง ตั้งแต่ที่ผมได้สูญเสียสถานะ ในฐานะบุตรแห่งพระเจ้าไปคำว่าตายเหรอ เกลียด เกลียดพวกเขา นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ผมอยากจะได้พลังของตัวเองกลับคืนมา ในฐานะบุตรแห่งพระเจ้า และทำให้คุณพ่อกับคุณแม่ ยอมสยบอยู่แทบเท้าผม อยากจะได้มันกลับคืนมา ผมอยากจะเอาคืนทุกๆคน ทุกคนที่ทำร้ายผม ทาคุมิ เสียงค่อยลงไปแล้วนะ เริ่มใหม่อีกครั้งเมื่อตกดึก ทาคุมิได้ขยี้ตาแดงๆของตัวเอง และเอาอาหารมาให้กับเรน พร้อมกับเอาอาหารของตัวเองมาด้วย ปกติแล้วทั้งครอบครัวนั้นจะกินอาหารด้วยกันที่ห้องอาหาร แต่ว่าทาคุมินั้นมักจะไม่ได้มากินด้วย และเขามักจะแอบกินอยู่ในห้องของตัวเอง ถ้าเกิดว่าเขากินที่ห้องอาหารแล้วก็ คุณพ่อจะคอยตวาดใส่เขาและบอกว่าสำหรับคนที่ไม่ได้บำเพ็ญเพียรอย่างเหมาะสม ให้มากินอะไรแบบนี้ช่างฟุ่มเฟือยเหลือเกิน ถ้ามีพ่อปากแบบนั้นก็คงไม่อยากนั่งกินด้วยแหละ พอถึงสถานที่ที่ไม่มีใครจะมาเห็นได้ เขาก็รีบหยิบอาหารใส่เข้าปาก ด้วยใจที่รู้สึกหดหู่ เมื่อทานอาหารเสร็จแล้ว เขาก็เอาอาหารส่วนของเครื่องสังเวยออกไป ในตอนที่ประตูลูกกรงนั้นถูกเปิดออก คนคนนั้นที่ถูตัวกับลูกกรงก็ได้ตะโกนขึ้นเสียงดัง นี่พยายามจะฆ่ากันหรือไง ไม่มีทั้งน้ำไม่มีอาหารเนี่ย ก็กำลังเอามาให้นี่ไง หุบปาก ทาคุมิได้ผลักเครื่องเซ่นสังเวยเข้าไป แล้วก็ไปในห้องขัง จากนั้นก็ล็อกประตูเอาไว้ เขาแทบจะลืมไปเลยว่าได้มัดชายคนนี้เอาไว้ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องแก้มัด และใส่กุญแจมือแทน ห้องน้ำน่ะอยู่ข้างใน ถ้าคุณพ่ออนุญาตแล้วก็เดี๋ยวผมจะอาบน้ำให้เป็นครั้งเป็นคราวนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นอธิบายมาก่อนดิว่าทำไมฉันถึงถูกพามาที่นี่อะ ชายคนนั้นได้ตะโกนออกมาเสียงดัง ความวุ่นวายนี้ทำให้เพลิงในใจของทาคุมิยิ่งคุกรุ่นขึ้นมา หนวกหู ทาคุมิได้เตะจานอาหารจนร่วงลงไปด้วยความหงุดหงิด อาหารก็เลยหกลงบนเสื่อทาทามิหมดเลย กินซะสิ ผมเองก็ไม่ได้อยากมาทำอะไรแบบนี้หรอกนะ ออกจะน่ารำคาญด้วยซ้ำ หยุดบ่นสักทีเถอะ ถ้าอยากจะพูดแล้วก็ไปพูดกับพ่อสิ เกลียดชะมัด ไอ้เครื่องสังเวยงี่เง่านี่ เรนมองไปที่สีหน้าอันเย็นชาของทาคุมิอีกครั้งหนึ่ง ร่างกายของเขามีแต่บาดแผลเต็มไปหมด แถมที่แก้มของเขาก็มีร่องรอยการรักษา และที่รอบคอของเขาก็มีร่องรอยเหมือนถูกเชือกหรือเส้นด้าย กินเข้าไป เรนรู้สึกว่าถ้าเขาต่อต้านขึ้นมาแล้วก็ เขาจะต้องถูกทารุณอย่างแสนสาหัส เหมือนกับทุกครั้ง เรนจึงได้แต่ต้องคลานเข่า และพยายามโกยข้าวพวกนั้นเข้าปาก เมื่อเรนทานหมด ทาคุมิก็ก้มตัวลง เก็บของที่เหลือของเรนใส่ลงไปในจานของเขา ขออธิบายอะไรหน่อยแล้วกันนะ นายน่ะ ถูกเลือกมาให้เป็นเครื่องสังเวยของตระกูลนัตสึเมะ เครื่องสังเวย เอ๊ะ ยังไงนะ นายน่ะ ถูกเลือกให้เป็นตัวแทนของพระเจ้า ที่พวกเราตระกูลนัตสึเมะให้การเคารพบูชา นายจะต้องถวายเลือดของตัวเองให้กับผู้ศรัทธาในพิธีกรรมที่จะจัดขึ้นเดือนละครั้ง เพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้กับพวกเขา ฮะ เลือดเหรอ อย่างไรก็ตาม จากนี้ไปเป็นหน้าที่ของผม ที่จะคอยฝึกนายให้พร้อมสำหรับพิธีกรรม ทาคุมิได้ลุกขึ้น และพยายามจะออกไปจากห้องขัง แต่ว่าถูกเรนหยุดเอาไว้ เฮ้ย นายน่ะ ชื่ออะไรอ่ะ ผมชื่อว่าทาคุมิ แล้วนายล่ะ เรน ฝากตัวด้วยนะ เรน ทาคุมิได้ปิดประตู เสียงฝีเท้าที่เดินบนก้อนกรวดก็ค่อยๆเงียบลง ฉันนี่มันโชคร้ายชะมัดเลย เรนได้นอนแผ่ลงบนเสื่อทาทามิด้วยความอ่อนล้า ท่ามกลางกลิ่นของหญ้ากกนั่น เขาได้กลิ่นของข้าวที่เพิ่งกินไปก่อนหน้านี้จางๆด้วย เอาล่ะเริ่มมาก็ด้วยเสียงกรีดร้องของเรน แต่ว่าเราขอพักเอาไว้ตรงนี้ก่อน ให้ค่อยๆไปเป็นเหมือนแต่ละวันแต่ละวันสำหรับ Itigokuruiza ในวันนี้เราขอจบลงตรงนี้ก่อนนะคะ เรนเนี่ยเขาถูกจับตัวมาให้มาทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวแทนของพระเจ้า แทนที่ในตำแหน่งของทาคุมิ ซึ่งเขาได้สูญเสียพลังในฐานะบุตรแห่งพระเจ้าไป ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้วิธีคัดเลือกของเขาที่จะหาคนมาทำตำแหน่งนี้อ่ะของเขามันวัดจากอะไร ไอ้ผงนั่นด้วย อาจจะเป็นเลือดก็ได้ละมั้ง หน้าที่ตำแหน่งของผู้ที่เป็นตัวแทนพระเจ้าเนี่ย ก็คือจะต้องคอยถวายเลือด เพื่อคอยรักษาและปัดเป่าโรคภัยให้กับผู้คนต่างๆนานา ก็เป็นเหมือนกับเครื่องมืออีกทีนึงนั่นแหละ ที่เราสงสัยอีกอย่างนึงก็คือตัวอักษรสีแดงๆที่เราเห็นในมุม vision ของทาคุมิเนี่ย มันหมายถึงอะไรกันแน่ มันเป็นเสียงในใจของผู้คน หรือว่ามันเป็นเสียงที่เหมือนจิตของทาคุมิเขาปรุงแต่งเอง เหมือนกับการที่เวลาที่เราหงุดหงิดเนี่ย เรามักจะคิดไปว่าคนอื่นจะต้องคิดแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ หรือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการให้เขาคิดอะไรแบบนั้น มันก็เป็นไปได้นะว่าจะเป็นเสียงที่ทาคุมิอยากจะได้ยินอาจจะนะ เพราะถ้าดูจากข้อความของพ่อทาคุมิแล้ว มันถ้าจะบอกว่าเป็นเสียงในใจ มันก็ดูขัดกันเกินไปกับสิ่งที่เขาทำอยู่ เพราะงั้นมันเอนไปทางเป็นเสียงที่ทาคุมิอยากจะได้ยินมากกว่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ